การฝึกโยคะพัฒนาทั้ง 7 จักระของเราได้อย่างไรนะคะ คร่าวๆก่อนนำอธิบายถึงการฝึกโยคะก่อนค่ะ การฝึกโยคะคือการที่เราเนี่ยเคลื่อนไหวทั้งตัว และไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวธรรมดานะคะ เป็นการเคลื่อนไหวแบบมีการพับตัวลงเพื่อให้ส่วนหัวเราเนี่ยลงพื้น สังเกตจากหลายๆท่าของโยคะจะเป็นท่าที่พับลำตัวลงหรือที่ นำจะเรียกว่าท่า inversion นะคะ เป็นที่เรารู้กันว่า inversion เนี่ยคือการกลับหัว กลับหัว กลับหาง กลับด้าน ขาขึ้นชี้ไปอยู่ด้านบน หรือถ้าขาไม่ได้อยู่ด้านบน ขายืนอยู่ แต่ก็พับตัวลงไป ในโยคะหลายๆท่าจะมีท่าพับตัว และการพับตัว การบิดลำตัวของโยคะแบบนี้ค่ะ ทำให้เกิดการกระบวนการทำงานทั้ง7จักระ 7จักระของเราอยู่ที่ไหนบ้าง 7จักระของเรานะคะ อยู่ในร่างกาย ถ้านำพูดง่ายๆ คือตามแนวกระดูกสันหลังค่ะ จักระที่1คืออยู่ในแถวบริเวณก้นกบตรงฝีเย็บนะคะ จักระที่2คือจะอยู่ต่ำกว่าสะดือลงไปประมาณ5เซนหรือ10เซนนะคะ ต่ำกว่าสะดือลงไปตรงกลางๆ ก็คือจะประมาณถ้าพูดถึงร่างกายของเราก็คือจะประมาณท้องน้อย กระเพาะอาหารมดลูก ในบริเวณลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ในบริเวณนี้นะคะ จักระที่3นับจากสะดือค่ะ สะดือนำอยู่ตรงนี้ นับจากสะดือขึ้นมาหรือที่เราจะเรียกเขาว่าเจ้าอนาหัตถะ อนาหัตถะจักระที่3จะอยู่บริเวณท้อง ก็คือกระเพาะอาหาร การทำงานของระบบย่อยอาหารต่างๆนานา จักระที่4หัวใจ สังเกตนะคะ จักระเนี่ยจะเป็นแนวที่มันตรงกับกระดูกสันหลัง จักระที่5ค่ะ คือตรงในส่วนลำคอนะคะ หรือที่จะเป็นที่อยู่ของเจ้าต่อมไทรอยด์ จักระที่6คือในส่วนตาที่3จะเลยหัวคิ้วเลยหว่างคิ้วขึ้นมานิดนึงอยู่แถวๆบริเวณหน้าผากค่ะ และจักระที่7จะอยู่ในบริเวณกระหม่อม คราวนี้การพัฒนาจัง7จักระนี้ทำไมต้องพัฒนาก่อนเวลาที่เราฝึกโยคะหรือเราฝึกออกกำลังกายอะไรก็ตามแต่เราจะต้องมีเหตุผลว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรเพื่ออย่างไรถูกไหมคะ เราจะไม่ทำอะไรเลื่อนลอย เราจะต้องรู้ว่าเราทำเนี่ยมันจะได้พัฒนาในส่วนไหนของร่างกายเราบ้าง 7จักระนี้เทียบแล้วคือถ้าวิทยาศาสตร์คุณหมอปัจจุบันคือก็จะบอกว่าเป็นที่อยู่ของระบบต่อมไร้ท่อฮอร์โมนต่อมฮอร์โมนของเราทั้งหลายแหล่ค่ะ คราวนี้เวลาเราจะพัฒนาระบบต่อมไร้ท่อแบบนี้มันไม่ได้เกิดจากการออกกำลังกายหรือเกิดจากการทานยา มันเกิดขอโทษทีค่ะ มันเกิดจากการออกกำลังกาย มันไม่ได้เกิดจากการทานยาหรือ control ด้วยตัวยาใดๆของคุณหมอ มันเกิดจากการที่เรามี การพัฒนาร่างกาย มีการก้มเอียงแอนบิด เกิดจากการที่เราไม่ได้นั่งเฉยๆ ไม่ได้อยู่เฉยๆ 7จักระนี้ถึงพัฒนา เพราะว่ามันคือแกนกระดูกสันหลัง และเวลาเขาจะใช้คำว่าพัฒนาของร่างกายก็คือเกิดการเคลื่อนไหว มีการยืนเดินนั่งนอนและมากไปกว่ายืนเดินนั่งนอนก็คือมีการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ไอ้เจ้าแกนกระดูกสันหลังทั้ง7ตรงนี้ค่ะเขาถูกเคลื่อนไหวไปด้วยและในโยคะอย่างที่บอกค่ะโยคะจะเป็นการฝึกในรูปแบบของท่าที่เป็นก้มเอียงแอนบิด ทั้งหลายแหล่สังเกตการก้มเนี่ยได้จักระหัวจักระที่6นะคะจักระที่อยู่ตรงตาที่3ก้มเกิดจากการก้มตัวลงใช่ไหมคะทุกอย่างได้หมด หัวใจเนี่ยเฮ้ยทับถูกพับตัวแล้วทำงานแบบอีกมุมนึงเลยของที่ฉันเคยใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะ จักระแบบนี้ที่ถูกทำงานแบบนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนมีการเคลื่อนไหวเหมือนมีกระบวนการทำงานนะมองนะคะทำให้เราอ่ะ มันเหมือนกับออกกำลังกายในส่วนภายในของร่างกายที่จริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะออกกำลังกายอะไรให้มันเข้าไป พัฒนาในจักระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โยคะเป็นคำตอบว่าออกกำลังกายท่าแบบชั้น4เพราะว่านำเอามาจากพวกโยคีพวกฤาษีต่างๆที่เขาฝึกท่าโยคะแบบนี้มาตั้งแต่ในอดีตนะคะเป็นท่าต่างๆแล้วเขาก็จะบอกว่าท่าพวกนี้มันช่วยบิดลำไส้นะท่าพวกนี้ช่วยการทำงานของกระเพาะอาหารท่าพวกนี้ทำให้เกิดระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วนำได้เอามาทดลองฝึกแล้วนำก็พบว่าเฮ้ยมันก็เป็นจริงนะเวลาที่เราฝึกโยคะแล้วนำสังเกตร่างกายนะคะเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยให้เราดูตัวเราเองว่าเราเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าสังเกตร่างกายเราด้วยตัวเองค่ะว่าแข็งแรงขึ้นจริงไหมเวลาเขามีการเจ็บปวดป่วยไข้อะไรหรือเป็นอะไรกันต่างๆตามที่คนรอบข้างเราเป็นเนี่ยเราเป็นไหมร่างกายเราเป็นยังไงนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันค้นพบด้วยตัวเองจากการปฏิบัติของตัวเองค่ะต้องทำเองเราถึงจะรู้ว่าร่างกายเราเป็นยังไงด้วยความที่นำฝึกโยคะมา5 6 ถึง 7 ปีแล้วแบบยาวนานเลยแล้วก็ทุกวันสม่ำเสมอทำให้นำรู้ว่ามันแข็งแรงขึ้นจริงๆตอนนี้นำถึงมาพูดได้ว่าเฮ้ยแล้วมันช่วยจักระจริงๆเพราะที่จักระที่มาพูดได้เต็มปากเพราะว่าในหลักการของโยคะเนี่ยจะมีการกล่าวถึง7จักระนี้อยู่เสมอเลยในร่างกายนะคะแล้วการฝึกในท่าต่างๆแม้กระทั่งที่ฝึกหายใจในการอยู่ในการค้างท่าอยู่ในอาสนะของโยคะเนี่ยก็ช่วยพัฒนา7จักระเหมือนกันการฝึกหายใจช่วยพัฒนาจักระที่6และ7อย่างหนักมากค่ะอย่างหนักมากหนักมากเพราะว่ามันคือความสงบมันไม่ได้เกิดการอะไรนะคะมันคือความสงบและที่สำคัญคือปอดเวลาเราหายใจเข้าไปถ้านำมองนะคะเวลาที่เราคิดในรูปแบบที่เป็นตัวของเราเองว่าเราได้อะไรปอดเนี่ยเวลาโยคะในการหายใจเนี่ยโยคะจะให้หายใจทางจมูก ดังนั้นเวลาหายใจเข้าไปลึกๆทางจมูกทำให้ต้องใช้แรงปอดต้องใช้แรงเยอะมากในการสูดอากาศหรือปอดต้องใช้แรงเยอะมากในการปล่อยอากาศออกมาจากร่างกายเพราะว่าเจ้าของร่างเนี่ย control ไว้แล้วว่าจะหายใจทางจมูกจะไม่ฮุบอากาศทางปากหรือจะไม่เป่าปากเพื่อให้ลมออกเร็วๆนะคะดังนั้นปอดเนี่ยต้องค่อยๆ control การสูบอากาศเข้าไปการปล่อยอากาศออกมาทำให้ปอดเราแข็งแรงมากค่ะอันนี้คือเป็นการฝึกปอดอีกแบบนึงนะคะให้เขาแข็งแรงการที่มีปอดแข็งแรงก็คือระบบหายใจของเราก็ทุ่นการทำงานหนักๆอะไรไปเยอะแยะมากแล้วค่ะเพราะปอดเราแข็งแรงเวลาที่ฝึกอวัยวะภายในแบบนี้โยคะมักจะเป็นคำตอบว่านี่ไงโยคะเนี่ยช่วยได้จากการฝึกปอดให้แข็งแรงฝึกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ฝึกไปทำไงฝึกให้เกิดการขับถ่ายง่ายขับถ่ายคล่องหลายๆท่าของโยคะเนี่ย จักระที่ช่วยตรงนี้คือจักระที่2 3นะคะหลายๆท่าของโยคะเนี่ย ขับถ่ายง่ายขึ้นจริง ทำให้ไม่ท้องผูกก็เป็นเรื่องจริงเพราะว่าอะไรเวลาที่เราอยู่ในท่าโยคะมันจะมีการบิดตัวขวาซ้ายบิดตัวแอนตัวแอนตัวเวลาแอนเนี่ยในส่วนของหน้าท้องเนี่ยได้ถูกใช้งานเวลาพับเหมือนกันในส่วนของหน้าท้องและหลังได้ถูกใช้งานดังนั้นการทำงานแบบนี้ค่ะจริงๆแล้วคือร่างกายทั้งร่างกายเลยได้ถูกใช้งานทั้งร่างกายทำให้ยังไงก็ตาม7จักระที่พูดถึงเนี่ย นำมองซะด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าเราจะทำท่าอะไรของโยคะก็ตามแต่เนี่ยได้ประโยชน์ทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ามันคือการก้มเอียงแอนบิดมันคือการเปิดบิดตัวไปขวาเปิดบิดตัวไปซ้ายแอนตัวไปด้านหลังพับตัวมาด้านหน้าทุกท่าเนี่ยเกิดการเคลื่อนไหวของร่างกายแทบจะ360องศาเลยค่ะมีแต่ดีกับดีกับจักระทั้ง7ของเรานะคะโยคะเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถฝึกได้บ่อยๆด้วยนะคะแล้วก็ฝึกได้ง่ายๆมีที่นิดนึงในการยืนในการบิดเอียงตัวในการบิดตัวในการแอนตัวเราก็สามารถทำได้ค่ะมาฝึกโยคะกันให้เป็นประจำนะคะช่วยพัฒนาระบบจักระทั้ง7ของเราให้แข็งแรงได้แน่นอนค่ะ